กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของช่องนัทปิ่นโตด้วยนะครับ วันนี้พี่นัทมีเกมที่ชื่อว่า True Nightmare Roadside Cafe แบบ Inspiration เนี่ยก็จะมาจากตระกูล Fear to Fathom แหละ เกมที่มาจากเรื่องเล่าในอินเทอร์เน็ต หรือเรื่องเล่าที่มาจากเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเกมนี้เพิ่งวางขายใน Steam เมื่อไม่นานมานี้นะครับ แล้วพี่นัทก็ซื้อมาเล่นให้ดูแล้ว เขาบอกว่าเกมนี้มี prologue หรือว่ามีบทเกริ่นนำอยู่ แล้วเขาก็บอกว่าอยากให้คุณได้เล่นก่อนที่จะเข้าเนื้อเรื่องหลักด้วย พี่ว่ามันน่าจะมีความเชื่อมโยงบางอย่างกัน เพราะฉะนั้นในซีรีส์นี้อาจนะครับอาจจะต้องแบ่งเป็น 2 คลิปด้วยนะฮะ เพราะว่าเกมค่อนข้างมีความยาวพอสมควร เดี๋ยวเราลองเล่น prologue ก่อนตามที่เขาแนะนำเลย ฝันร้ายที่แท้จริง คาเฟ่ริมทาง1 ทุ่มตรง ในที่สุดนี่ก็จะเป็นกะสุดท้ายของที่ทำงานแปลกๆนี่แล้ว ขึ้นรถดีกว่า แปลว่าเขากำลังจะลาออกเหรอครับ เขาถึงได้บอกว่านี่จะเป็นกะสุดท้ายแล้ว ของสถานที่ทำงานแห่งนี้ ก่อนจะขึ้นรถเราขอดูรอบๆก่อนว่าเรามาจากที่ไหนเนี่ย อุโมงค์อันดำมืด ท้องฟ้าสีแดงราวกับจะมีอาถรรพ์ ขึ้นรถขึ้นรถ เราออกเดินทางโดยที่เราเปิดประตูไว้ด้วยนะครับ โคตรเท่ โคตรอันตราย เกมนี้เปิดวิทยุไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไร ถึงแล้วครับอ่ะ ถึงเร็วจัง อ่ะกูเลยที่เข้าวะเนี่ย เลี้ยวเข้าไป ไปจอดหลังรถว่ะ โอเคครับ ออกจากรถกันดีกว่า ถ้าคาเฟ่อยู่แค่นี้ มึงไปจอดตรงนั้นทำไม มึงมาจอดตรงนี้เลยล่ะ มา แต่มันก็เป็นกะสุดท้ายแล้ว สถานที่ทำงานแปลกๆ อย่างนั้นเหรอ กดแท็บดูครับ เขาบอกว่าภารกิจตอนนี้ให้หา manager ว่าผู้จัดการให้เจอ เราจะไปเคลียร์กับผู้จัดการให้รู้เรื่องเลย ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของเรา และนี่คือหน้าทางเข้า แต่ดูเหมือนจะมีคนคนหนึ่งยืนรออยู่ตรงนั้น ร้านนี้นะครับ เปิด 24 ชั่วโมง Diner Tasty Food here อาหารอร่อยอยู่ตรงนี้ พี่คนนี้เนี่ยมายืนกดมือถือ หรือว่าเขามีนัดกับใครเอาไว้หรือเปล่า งงเว้ยว่าเรามาทำไม เราก็เลยถามว่า สวัสดีตอนเย็นนะครับพี่ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ไอ้หนุ่มมึงทำงานที่นี่เปล่าวะครับผมเพิ่งจะมาเริ่มเข้างานนะครับ ว่าแต่พี่ต้องการอะไรไหมครับ เอาไว้ทีหลังแล้วกัน กูแค่อยากอยู่เงียบๆตรงนี้มันสงบดี จริงๆมันเงียบเกินไปด้วยซ้ำใช่ครับพี่พอดีแถวนี้แบบบรรยากาศช่วงกลางคืนนะครับมันสงบอยู่แล้วพี่ นี่งั้นบอกหน่อยดิว่าคืนนี้มึงอยู่คนเดียวหรือเปล่า ตอบได้2แบบครับ แบบแรกคือบอกว่าก็บางครั้งอะครับ ถามทำไม แบบที่2ก็ไม่นะครับแถวนี้มันไม่มีใครอยู่แล้วอะเราตอบแบบแรก เราบอกว่าก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับพี่บางครั้งมากกว่า พี่ถามทำไมอะครับ มันก็เงียบ นี่ฟังนะ คืนนี้นะมันจะมืดมากๆเลย ดูแลตัวเองให้ดีด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ พี่ชายก็ระวังด้วยนะครับ ยืนข้างนอกอะ พูดจาแปลกๆถามว่าเราอยู่คนเดียวหรือเปล่าคืนนี้ด้วยนะครับ แล้วแกก็ยืนกดมือถือข้างนอกเหมือนแกพยายามติดต่ออะไรกับใครแต่เราก็เป็นแค่พนักงานคนหนึ่งเราไม่ได้เป็นคนสอดรู้สอดเห็นอะไรขนาดนั้นเขาอาจจะเป็นลูกค้าที่แบบรอนัดสาวมากินข้าวหรือเปล่านะฮะไม่เป็นไรอย่าไปใส่ใจเรื่องชาวบ้านเขาเยอะผู้จัดการรออยู่นั่นแล้ว นี่นายมาสายอีกแล้วนะไอ้หนุ่ม ตอบได้สองแบบแบบแรกคือขอโทษครับพี่ผู้จัดการคือวันนี้รถติดมากเลยครับหรือแบบที่สองช่างแม่งเหอะยังไงวันนี้ก็เป็นกะสุดท้ายของเราอยู่แล้วเราจะตอบแบบไม่แคร์โลกหรือจะตอบแบบแก้ตัวไปเรื่อยเราตอบแบบไม่แคร์4แคร์8ดีกว่าช่างแม่งไงวันนี้ก็วันสุดท้ายอยู่แล้วว่ะเฮ้ยเมื่อกี้พูดอะไรนะมาใกล้ๆนี้จะได้คุยกันเอาแต่คุณผู้จัดการเป็นคนเริ่มเองนะครับ เรามาเวทะเลาะว่ะหาเรื่อง ว่าไงหนวดฮะวันนี้กูทำวันสุดท้ายหลังจากนี้เราไม่ใช่เจ้านายลูกน้องกันผมไม่จำเป็นต้องเคารพคนอย่างคุณนี่ถ้าไม่ใช่ว่าวันนี้มึงทำงานเป็นกะสุดท้ายกูไล่มึงออกเลยนะตอบไปเลยครับตอบแบบที่สองด้วย ก็แง่แหละครับใครแม่งจะอยากมาทำงานในที่แบบนี้แต่น่าแปลกใจนะพอดีว่าเราเจอใครบางคนที่เขาอยากมาทำงานที่นี่ว่ะเป็นหญิงสาวที่สมัครเข้ามาพอดีเลยตอนที่มึงลาออกอ๋อครับก็มีแต่คนสิ้นหวังเท่านั้นแหละครับที่อยากจะมาทำงานที่นี่ เลิกคุยกันได้แล้วฉันว่าลูกค้าเข้าร้านแล้วนะยังไงก็ตามฉันเตรียมโน้ตไว้ในคอมพิวเตอร์แล้วสำหรับพนักงานใหม่ช่วยไปดูแลมันด้วยแล้วกันนะ ก็ได้ครับ ไหนๆก็วันสุดท้ายแล้ววันสุดท้ายแล้วจะไปต่อล้อต่อเถียงเยอะนี่ไงลูกค้าพี่ชายคนนั้นนี่เห็นไหมผมไม่ได้อยู่คนเดียวผู้จัดการผมก็อยู่พี่ไอ้หนุ่มขอสั่งของหน่อยได้ครับอยากกินอะไรครับพี่แต่เราตอบแบบเสียงดังนะได้ครับอยากกินอะไรครับพี่เอ้าเฮ้ยไอ้หนุ่มมันเสียงดังจังวะก็พอดีผู้จัดการเขามักจะบอกให้เด็กในร้านเนี่ยตะโกนเสียงดังๆครับแบบญี่ปุ่นนะพี่เราก็เลยทำตามที่เขาบอกครับกูขอเบอร์เกอร์คลาสสิกที่หนึ่งแล้วก็โซดาแล้วกันนะได้เลยครับ10 นาทีนะครับโอเคขอบใจ ขอบคุณมากครับพี่เบอร์เกอร์คลาสสิก กับโคล่าครับกด Tab เพื่อดูกูทำเบอร์เกอร์ยังไงไม่สอนกูเลยเข้าครัวดีกว่า เรามีเวลา10 นาที เบอร์เกอร์ไม่รู้แต่มีเฟรนช์ฟรายทอดอยู่แล้ว เบอร์เกอร์ เหรอ ไหนวะ เฮียแก้วยังไม่ทันใส่เลยกดน้ำเรียบร้อยแล้วเบอร์เกอร์วะเอาแก้วใส่น้ำก่อนโคลา มีแต่พิซซ่าเบอร์เกอร์ไหนอะ เบอร์เกอร์เหรอ งานงอกแล้วไอ้เหี้ย มีคอมพิวเตอร์อ่ะ อันนี้แบบที่บอกว่าให้ดูแลให้อ่ะ แต่ว่า เขาแบบเขาสั่งงานพนักงานใหม่ไว้นะ เบอร์เกอร์ต้องย่างเนื้อก่อนดิวะ มีไมโครเวฟด้วย ไอ้เหี้ยเสิร์ฟยังไงไม่บอกกูเลย กูเอาโคล่าไปเสิร์ฟก่อนแล้วกัน กูเสิร์ฟเบอร์เกอร์ไม่เป็นหรอก เอากูเสิร์ฟโคลาให้ก่อนพี่กินน้ำก่อน นี่มันส้วม นี่อย่าให้ลูกค้าเขารอนานนะกูรู้แล้วมึงไม่สอนกูทำ เราไปดูคอมก่อนดีไหมเผื่อแม่งจะบอกอะไรเราในชีวิตนี้ดูคอมพิวเตอร์ครับอันนี้เป็นงานบัญชี accounting work กดไกลขึ้นมานี่เป็นงานวันแรกของแกเอาถาดไปวางที่ work area เอาจานวางก่อนแล้วค่อยเอาอาหารใส่เบอร์เกอร์อยู่ในตู้เย็นเบอร์เกอร์ต้องเสิร์ฟร้อนโอเคอ๋อเนี่ยเราต้องมาอ่านตรงนี้ก่อนเอาถาดไปวางก่อน แล้ววางจาน เบอร์เกอร์อยู่ในตู้เย็นตู้เย็น ตู้เย็นอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ตู้เย็น โอ้โหมึงทำงี้เลยเหรอเนี่ยคลาสสิกเบอร์เกอร์ หยิบสิ หยิบ ไม่หยิบเหรอจานเหรอ อ่ะจาน อ่ะโอเคใส่จานแล้วก็ต้องเสิร์ฟร้อนๆเสิร์ฟร้อนๆก็ไมโครเวฟ อะโธ่ ร้านนี้เขาเวฟเบอร์เกอร์ให้ลูกค้าแดกเหรอวะเนี่ยนึกว่าทำสดๆแล้วมึงมีเตาไว้ทำไมอ่ะร้านอย่างนี้ใครจะไปทำงานได้วะขนาดทำเบอร์เกอร์ยังไม่ทำของใหม่ให้ลูกค้าเลยเบอร์เกอร์ที่ฉันสั่งได้หรือยังพร้อมแล้วครับพี่ผมกำลังจะกดวางให้พี่ต้องใส่ถาดก่อนนะพี่แป๊บนะคลาสสิกเบอร์เกอร์ครับคลาสสิกก็คือเอามาจากตู้เย็นแล้วเสิร์ฟเลยครับ นี่ครับ ต้องวางน้ำบนถาดเรียบร้อยครับพี่ อร่อยไหมครับพี่ เขาบอกใช้ได้เนาะ ใช้ได้คุยผู้จัดการครับโอ้ขนาดหอยทากยังขยับตัวเร็วกว่ามึงเลยเนี่ยฮะครับอย่างน้อยหอยทากตัวนี้ก็เสียงดังเหมือนมึงอะเอาล่ะ ไอเต่าเชื่องช้ากูจะปล่อยคาเฟ่ให้มึงดูแลแล้วนะเดี๋ยวกูจะกลับมาทีตอนเช้าเหมือนทุกครั้งอย่าลืมทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยล่ะตอบไปเลยว่ามี2แบบตอนนี้เขาบอกว่าเอาจริงๆนะครับผมรู้สึกปลอดภัยกว่าถ้าคุณจะอยู่ด้วยที่นี่หรือ2นี่ผมต้องทำงานคนเดียวอีกแล้วเหรอครับตอบ2ไป นี่ผมต้องทำงานคนเดียวอีกแล้วเหรอครับ โทษทีนะเราไม่มีตังค์จะจ้าง staff มาเพิ่มหรอกแต่ว่าเดี๋ยวฉันจะให้โบนัสแกเพิ่มแล้วกันนะแกควรได้รับมันต้องอย่างนี้ดิวะนี่แล้วก็อย่าปิดประตูห้องเก็บของแรงเกินไปล่ะเข้าใจไหมเดี๋ยวมันจะพังซะก่อนเนี่ยเข้าใจแล้วครับจะระวังแล้วกันนะเอาล่ะถ้างั้นฉันไปก่อนแล้วนะไว้พรุ่งนี้ก็เจอกันโอเคไว้เจอกันครับ ถึงจะเป็นกะสุดท้ายก็ทำให้เต็มที่ว่ะ ตี 2โคตรเร็ว นี่เราจะเก็บร้านแล้วเหรอลูกค้าไปหมดแล้ว ขนาดไฟที่ร้านแม่งยังแทบไม่มีร้านแม่งดีเกิน บ่นครับบ่น ไม่เปิดไฟล่ะ แล้วกูต้องทำอะไร เช็ดโต๊ะ3โต๊ะโอเค โต๊ะ3โต๊ะ โต๊ะที่1เก็บจาน โต๊ะที่1โต๊ะที่2อึ๊บโอเค โต๊ะที่3อึ๊บ โอเค ก็ไม่เลวนะ ผมได้ยินเสียงเท้านะครับ What กูปิดร้านแล้ว ปิดร้านแล้วพี่ close อะ ว่าไงฮะ โทษทีนะที่ฉันมาดึกไปหน่อย ร้านยังเปิดอยู่หรือเปล่า อ๋อ เราเปิด 24 ชั่วโมงอยู่แล้วครับ พี่อยากจะสั่งอะไรไหมฮะ โอ้เยี่ยมเลยพอดีฉันหิวมากเลยอ่ะ และฉันยังต้องไปอีกไกลด้วย ว่าแต่ อยู่คนเดียวเหรอ อะไรนะพี่ อ๋อ ใช่ใช่ ฉันขอสั่งเป็นชีสเบอร์เกอร์ แล้วก็เอาชิ้นใหญ่ที่สุดเท่าที่นายจะมีเลยแล้วกันนะ เอาเฟรนช์ฟรายด้วย แล้วก็โค้กด้วยนะ อ๋อ ได้เลยครับพี่ นั่งก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมให้อะ เฮียตัวใหญ่ชิบหาย ทำไมมันตัวสูงจังวะ ตัวใหญ่มากเลยครับ ร้านเรายังเปิดอยู่นะ ถึงไฟมันจะมืดก็เหอะ คือเราเปิด 24 ชั่วโมงไง ลูกค้าเขาโอเคมาที่ได้นั่งในที่มืดๆแบบเนี้ย แล้วมันจ้องมองเราตลอดเลยดูดิ ชีสเบอร์เกอร์ อันที่ใหญ่ที่สุด ชีสเบอร์เกอร์ อะไรนะ โค้กเหรอ แล้วก็เฟรนช์ฟรายใช่ป่ะ hot fry อ้าว hot fry นี่ต้องใส่อะไร empty package hot fry เนี่ย กูก็ต้องใส่ถาดก่อนป่ะ มันใส่ถาดไม่ได้อะทุกคน งานงอกอะเฟรนช์ฟรายไปเสิร์ฟเลย วางที่โต๊ะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาถาดมาใส่ เหมือนเดิม แบบนี้พี่รอแป๊บนึง ร้านมึงโคตรน่ากลัวเลย ใครจะเข้ามาแดก อันนี้พูดตรงๆ อ่ะ ทีนี้กูก็วางแก้วไม่ได้ละ วุ่นวายแท้ คือถาดเนี่ยวางได้ที่เดียวคือที่โต๊ะด้วยนะ กูต้องวางก่อน เดี๋ยวผมเสิร์ฟน้ำแป๊บพี่ ตอนนี้ปัญหาคือมันมีจานวางอยู่ตรงนี้ครับ มันเลยเกะกะมากเลยฮะ ผมต้องเก็บจานนี้ก่อน ไม่งั้นมัน ทำอะไรไม่ได้เลยอะแล้วมันทิ้งได้ไหมเนี่ย กูทิ้งจานได้ไหมเออทิ้งแม่งไปเลยจบๆ เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วฮาฟเบอร์เกอร์ร้อนๆมาเสิร์ฟแล้วครับ โอเคงั้นทำความสะอาดต่อดีกว่า ระหว่างที่พี่เขาทาน เราก็เช็ดพื้น เราถูพื้นก่อนดีกว่า มีคนอ้วกในร้าน คนอ้วกในร้าน อ้าไอ้เหี้ย เฮ้ยเนี่ย บางครั้งคนเราก็หายตัวไปโดยไร้ร่องรอย แกคิดว่าจะมีใครสังเกตเห็นไหมถ้าแกหายไปอะฮะ อะไรครับพี่ หมายความว่าไงครับ ขอบใจนะสำหรับมื้ออาหารเนี่ย มันอร่อยมากเลย ด้วยความยินดีครับพี่ แล้วก็อย่าลืมล็อกประตูซะละแกไม่มีวันรู้หรอกนะว่าจะเกิดอะไรในค่ำคืนแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมนะ บางครั้งความมืดเนี่ยมันก็มันมีชีวิตของมันนะ <laughs> เงาดำมืดเนี่ยมันมีชีวิตนะเว้ย แล้วมึงออกหลังร้านมึงไม่ออกหน้าร้านนะ สัตว์นี่อย่างน่ากลัวเลยแม่งวิ่งมาหลังร้านเฉยเฮียเนี่ย แล้วแม่งเอาจานกูไปด้วยเอาถาดกูไปด้วยกูไม่เคยเจอลูกค้าแบบนี้มาก่อนประเภทที่แบบว่าวิ่งมาใส่กูทั้งที่กูอยู่หลังร้านเงินก็ไม่จ่ายแล้ววิ่งมาพูดที่อะไรก็ไม่รู้ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยผู้จัดการบอกว่าอย่ากระแทกประตูเพราะว่าถ้าเราปิดประตูแรงเราจะไม่สามารถเปิดจากข้างนอกได้เอาล่ะเสร็จงานแล้วเดี๋ยวเราทำงานบัญชีหน่อยดีกว่าตอนนี้ยังไม่มีลูกค้าโอเคก่อนจะทำงานบัญชีเราก็ต้องเช็ครายรับรายจ่ายทั้งหมดเพราะว่าเมื่อกี้เราใช้เบอร์เกอร์ไปเยอะมากกับการเสิร์ฟลูกค้าคนเดียวอีกอย่างหนึ่งตั้งแต่ตอน1 ทุ่มที่เราเข้ามาทำงานจนตอนนี้ตี 2เนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเลยถ้างั้นเราพักเบรกพนักงานก่อนดีกว่าด้วยการเติมของดีๆมีประโยชน์เข้าท้องเรานั่นก็คือหนังปลาแซลมอนทอดกรอบ MolaMola รสบาร์บีคิว ทำงานที่ร้านอาหารเนี่ยมันก็อดหิวไม่ได้หรอกใช่ไหมเพราะเราเสิร์ฟอาหารลูกค้ากลิ่นมันก็ตีจมูกเราตลอดยิ่งเมื่อกี้เจองานกดดันกดดันเจอลูกค้าเครียดๆต้องกินให้ลืมครับแกะออกมาสิฮะหนังปลาแซลมอนของ MolaMola นั้นมันสุดยอดจริงๆ 1. ปริมาณเยอะ 2. กรอบบางแล้วทอดแบบไม่มีน้ำมันและแผ่นใหญ่มากครับแผ่นใหญ่จริงแล้วให้มาแบบเต็มถุงอ่ะใหญ่เต็มถุงอ่ะใช้คำนี้ใหญ่เต็มถุงเห็นไหมใหญ่ๆทุกชิ้นในถุงเนี้ย49 บาทมีรสบาร์บีคิวมีรสปลาแซบมีรสทรัฟเฟิลมีรสโนริมีรส original กินยังไงดีนะ แค่คำเดียวอ่ะก็ลืมเรื่องร้ายๆเมื่อกี้ไปหมดแล้ว ใครบอกว่าเกมนี้ชื่อ True Nightmare นี่มันสวรรค์ชัดๆ แล้วใครที่แบบว่าอยากหาอะไรทานเล่นตอนดูคลิปตอนทำงานตอนพักผ่อนอะไรเงี้ยเอาไปทำสลัดก็ได้นะครับหนังปลาแซลมอนทอดกรอบกินกับสลัดเข้าอยู่แล้วอร่อยจริง49 บาทราคาดีมากคุณภาพดีมากด้วยเพราะว่า MolaMola เนี่ยเป็นแบรนด์ของไทยที่ส่งออกญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋องเองก็ดีผลิตภัณฑ์พวกไข่ตุ๋นมีไข่ตุ๋นเมนไตโกะด้วยแปลกใหม่มากและนี่ก็คือหนังปลาแซลมอนซึ่งขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าที่แปะตะกร้าให้ด้านล่างแล้วนะครับถ้าคุณไปซื้อเนี่ยใน Shopee เนี่ยสามารถใส่โค้ด MOLANUTP ลดทันที 10% นะคุณจะซื้อถุงเดียวลด 10% แต่พี่ว่ายิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้มเพราะว่า 10% ของ1ลังมันก็ลดไปเยอะถูกไหมแล้วมันอร่อยจริงเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปตามกันนะครับผมแปะลิงก์ให้ด้านล่างหมดแล้วพักผ่อนหย่อนใจแล้วทำบัญชีดีกว่าหลังจากที่เราเติมปลาแล้วเนี่ยต้องทำงานแล้วให้มันคุ้มกับที่ว่าเป็นกะสุดท้ายของเราเราจะลาออกแล้วคืนนี้ไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเราหรอกเนาะไหนอะนี่เหรอกด E เพื่อคำนวณรายรับรายจ่ายของวันนี้ 2:30ครับผ่านไปครึ่งชั่วโมงแต่ว่าวันนี้มันมีบางอย่างแปลกๆนะเนี่ยหรือว่าฉันใช้เวลานั่งอยู่ตรงนี้นานเกินไปหรือเปล่าเราไปเคลียร์งานอื่นให้เสร็จดีกว่าทำความสะอาดห้องน้ำ ก็ยังไม่มีลูกค้าในร้านนะ ห้องน้ำอย่างนั้นเหรอ ห้องน้ำ ทำไมเข้าไม่ได้วะ ห้องน้ำร้านอาหารอ้าวเหี้ย โอ้ย บู อะไรครับเนี่ย เสร็จกูแล้ว อะไรของคุณวะเนี่ย ก็แค่มาแกล้งในวันสุดท้ายของการทำงานนะฮะเห็นใบหน้าของแกเมื่อกี้นี่แบบโอ้โคตรคุ้มค่าที่ทำเลยว่ะเฮ้ย ดูหน้าตัวเองซีดเป็นไก่ต้มเลยอ่ะนี่มึงคิดว่าสนุกเหรอเนี่ย <laughs> นี่คิดว่าตลกเหรอครับผู้จัดการ ไม่เอานะก็แค่ล้อเล่นหน่อยเดียวเองอ่ะ ไม่คิดว่านายจะกลัวจริงๆนะเนี่ย ไม่ตลกเลยนะครับ พี่ผมดีใจมากเลยที่ผมกำลังจะลาออกจากที่เนี่ยนี่ ฉันเอากล่องมาให้แก 2-3 กล่องด้วยนะ ถ้าหากว่าเสร็จงานที่นี่แล้วก็ช่วยยกไปที่ storage room ด้วยนะ รู้ไหมเอาไปเก็บห้องเก็บของที ถามจริง นี่คุณจะใช้งานผมเพิ่มอีกเหรอ กวนตีน ผู้จัดการ แล้วมึงก็ไป มาหลอกผีกูแล้วมึงก็ไป ไปเลย ไปจริงๆ เดี๋ยวฉันจะรอจนกว่านายจะทำเสร็จนะ ทำไมคุณไม่ช่วยผมอะครับ ไม่อะโอ้ยมึงนี่แม่ง กากจริง มันก็ยืนรออยู่หลังร้านนะครับ แล้วตกลงกูต้องทำอะไรก่อน เช็ดห้องน้ำก่อน เชี่ย กวนตีน ทำไงอะเช็ดห้องน้ำอะ ขัดส้วมเหรอ อึ๊บ เรียบร้อย ถูส้วมเสร็จแล้วต่อไป เอากล่องไปใส่ใน storage 3 กล่อง กล่องที่ว่านี่คือแบบหลังร้านใช่ไหม เนี่ยนะ แล้วก็ไม่ช่วยกูด้วย 1ผู้จัดการแม่ง 2มันหน้าว่ะ 3 เรียบร้อย ได้เวลาทำงานบัญชีให้เสร็จแล้ว ไปทำงานให้เสร็จซะไป เดี๋ยวฉันส่งข้อความเสร็จแล้วฉันจะไปละ เอาที่คุณสบายใจเถอะคุณผู้จัดการ ยืนส่งข้อความอยู่ข้างหลังร้านไป กูทำบัญชีต่อ นี่เราทำทุกอย่างเลยนะ เสิร์ฟเบอร์เกอร์ ทำบัญชี ทำความสะอาด โคตรจับฉ่าย ตี 3ผ่านไปครึ่งชั่วโมง เอาขยะไปทิ้งดีกว่า ขยะอย่างนั้นเหรอ ขยะมีกี่ถุงวะ กด G เพื่อโยน ขยะก็น่าจะอยู่หลังร้าน นี่รถผู้จัดการยังอยู่นะครับ เอ๊ะ ทำไมรถผู้จัดการยังอยู่ที่นี่อ่ะ นี่คิดจะเล่นตลกอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ไปดูดิ รถเปิดอยู่ด้วยอ่ะกุญแจรถก็ไม่อยู่ เฮ้ นี่ผู้จัดการ คุณผู้จัดการ อยู่แถวนี้หรือเปล่า คิดจะเล่นตลกอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่เล่นตลกด้วยแล้วนะ ออกมาดีกว่านะ ไม่ขำนะครับอย่างเงี้ย ไม่อยู่อ่ะไปไหนวะ ลองออกไปดูข้างนอกหน่อยดิ คุณผู้จัดการ หรือว่าเขาจะอยู่ข้างถังขยะ ไม่นี่ ไหนวะ เอ้ยเหี้ยมีเลือดด้วย เดี๋ยวก่อนนะนี่มันเลือดหรือเปล่าอะ ทำไมเลือดมันเยอะอย่างนี้อะ เฮ้ อะไรวะเนี่ย คิดโดนหมกข้างทางเหรอ What พี่ผู้จัดการ ชิบหายแล้วครับต้องรีบตำรวจ โทรศัพท์อยู่ในคาเฟ่ เอ้า ห่าเอ้ยประตูเปิดไม่ออก บันไดเกมเฮี้ยนี่ก็ขึ้นจากข้างหน้าไม่ได้ โทรหาตำรวจครับเร็ว รับสิ เฮ้ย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  บอกที่อยู่ไปเลยครับ ว้าย เชี่ย ไปซ่อนในห้อง storage ห้อง storage ห้องเก็บของอะนะ เอ้ย ช่วยด้วย เอา แล้วประตูแม่งดันกูเข้ากำแพงไอ้เหี้ย มึงก็ สามรอบนะ ปิดดิ เข้าไม่ได้ครับ คุณตำรวจ มาแล้วมึง ตำรวจมาครับ พี่ตำรวจ ช่วยด้วยครับ ผมเจอศพอะ เอาออกมาสิแล้ว ฉันทำถูกต้องแล้วที่โทรเรียกตำรวจแล้วบอกที่อยู่ไปตำรวจเองก็โชคดีพอที่อยู่ใกล้ๆก็เลยไล่ไอ้โรคจิตนั้นไปได้ส่วนผู้จัดการของผมโชคร้ายกว่าผมไม่มีวันลืมค่ำคืนนั้นเลยมันคือฝันร้ายที่แท้จริง True Nightmare แต่ว่านี่เป็นแค่บทเริ่มต้นนะครับ มันมีเกมเต็มรอเราอยู่ฮะและนี่เป็นแค่อย่างที่ผมบอก prologue เท่านั้นก็คือบทเกริ่นนำของมันตัวเต็มผมซื้อมาแล้วมันมีเรื่องราวต่อจากนี้อีกไอ้โรคจิตนั่นมันยังอยู่มันยังไม่ได้ไปไหนแล้วพนักงานใหม่ที่จะมาทำงานเนี่ยเป็นน้องผู้หญิงด้วยงานนี้จะหนักหนาสาหัสแค่ไหนรอรับชมได้คลิปต่อไปวันนี้เบรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่คราวหน้าทางช่องนัทปิ่นโตและ MolaMola อย่าลืมซื้อกันนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ